หืม ไป พอดี พอดีหน้าต่าง
เฮ้ยมีคนมีคน
เออมันลงทีหลังเราไม่เป็นไร รีบหยิบปืนไปยิงมาเลย มาทำไมเนี่ยสักโค
<laughs>
กี่ตัวเมื่อกี้
สอง
ยิงตายหมดแล้วเหรอ
ไม่มันอยู่แถวนี้ อีกตัวนึง
เดี๋ยว
เนี่ยศพแรกเขายิงไว้
อือฮึ ได้ยินแค่สองร่มเหรอปะ
ไม่มันต้องมีสี่สิ
เหรอ อ่ะแล้วมันไปไหนหมดอ่ะ
ไปหมู่บ้านข้างบนเปล่าไปเอาตรงนั้นเปล่า
เออ นั่นดิ แป๊บนึงปั๊มเลือดก่อน ป้าได้ เอ็ม โฟร์ ยัง
ยังกำลังเปลี่ยนปืน
I got supplies.
ดูนี่
ออกแล้ว
อ้าว
โกดังสามเข้า
ยังค่ะ
นี่ไงเจอมาแล้ว
นั่งฝั่งทางโน้นจริงๆด้วย เอาเลยปะ เดี๋ยวว่าเมียแย่ง ต้องมีคนที่เล่นลูกซองสิ เพราะว่ามีลูกมีแต่กระสุนลูกซองวางอยู่ ป้ายิงกี่ตัวเมื่อกี้
สอง ก็ยังหาบักชุดฟ้าๆนั้นบ่เจอเลยเธอ
ป้าเห็นแต่ว่าไม่เห็นมันแล้วเหรอ
อืม
ไม่ใช่มันวิ่งไปชุบเพื่อนมันแล้วเหรอ
ศพก็หายไปไหนวะ
ศพที่ยิงไว้อะนะ
อืม
นั่นไง เสียง อยู่ไหนอะ มันยิงเขาเกือบตาย
ยังไม่เห็นกระสุนลูกซองเลยเธอ
เอา ที่รักเอาสโคปโฮโลไปทำไมอ่ะ
เอาเหรอ
กำลังจะหยิบเลย
เอามาเอาสิ ไม่รู้เยอะแยะรีดอปก็มีเขาเก็บมา
เรดดอทไม่เอา เอาแต่โฮโล
เลเซอร์
ป้าได้ลูกซองยัง
ยังยังไม่เห็นเลย
ข้างในโกดังก็ไม่มีใช่ไหม
อืมเขาก็เก็บกระสุนมาเหมือนกัน
เขาเก็บมาแค่สิบนัด ปะ หมู่บ้านปะ
ริมน้ำ
บ่ได้เด้ ได้ยินเสียงปืนไปได้
เขาจะไปเอาเอดอก
อ๋อโอเค
ตกน้ำอีกเยอะเลยก็
ว่าไปนิดเดียว
Marked a location.
โอ้ยพัชริยา อุตส่าห์ว่าจะกิน กินนิ่มสองเลย
บ่ได้แดกอยู่ดอกกูปรับปรุงมาใหม่
ปรับยังไงให้มันออกมาข้างนอกหน่อยนึงเหรอ
อืม
มันอยู่ลึกเกินเนาะ โย่ เอ้ามันยิงใครอะปะ
เขา
ทำไมเสียงผัวกูเป็นแนวนั้น
ขี่ไปก็ได้วะกูลอยน้ำไปก็ได้เลย ดูคนให้ด้วยนะ
อือฮึเดี๋ยวดูให้ ดูมันยิงเธอ
เดี๋ยวปากถ้ากูรอดไปได้กูจะปาโมโลทอฟใส่
ว่ามันอยู่ใกล้ๆนะมันเป็นยังไงนะ มันเป็นยังไง ชัดย่าง เอา อยู่ไหนอะ ผัวกูคือ ตาดีแท้ อยู่ไหนป้าไม่เห็นมี
นี่แหละ
ว่ามีการจอดเก็บเงินนำเว้ย
อยู่ในมูนี่เลยที
อืม ได้ยินเสียงอยู่ แต่ไปไหนเราไม่รู้
พูนพูน
ตัวข้างบ้านเลยปะ
อ๋อ ถูกขีดแล้วเหรอ
อืม ว่าตัวนี้มีกระเป๋าสาม
ได้แล้ว
เออ ลืมไปว่ามันไปเก็บ airdrop มาเนี่ยว่ะ หืม
เอ้าตัวนี้แหละที่เขายิงมันอ่ะ
อ่าแล้วมันไปอยู่ไหนมาวะเมื่อกี้
น่าจะหลบอยู่แถวบ้านนั่นแหละ
ขอบคุณเธออีกสักครั้ง ปืนกูยังแต่งไม่ครบเลย ขาดพานท้ายกับเลเซอร์ ป้าอยู่ไหนอะ
วางแค่นี้
Marked a location.
เจอเจอเจอคน เข้าที่หัว
โอ้โหตาดีเลย
ล้างยามดอก <laughs> บ่เห็น จักผัวยิงอยู่ไส พรุ่งนี้เขาว่าจะซื้อวีต้ากินอยู่ ตาเขาล้ามากเลย
อยู่ใส่สูลูกซองเหรอ
ยังไม่ได้เหมือนกัน ชิมุย โย่ ป้าป้าป้า ผมยืน เอ็ม โฟร์ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ป้าสองตัวอยู่ข้างหน้าเรา ป้าข้างหลังอ่ะ
อยู่มานี่ได้ไหม
Marked a location.
ป้าข้างหลังเขา มันมาแล้ว
เอาไม่ดิ หายไปไหนแล้ว
มันอยู่ตรงเออนั่นแหละ มีอีกป้าอยู่ตรงนี้
Marked a location.
แป๊บนึงแป๊บนึง เขาเห็นมันอยู่ตรงต้นไม้ โอ้มันยิงกับใครวะเนี่ย
มันวิ่งออกไปยิงอีกตัวหนึ่ง
Marked a location.
มันวิ่งไปละ
โอ้โห
โอ้แม่งทุกที่ทุกทางเลย
มันจะชุบได้ไหมเชียว
มันเข้าทุกทางไง
ตรงกลางไง จะสุดวง
หายใจไม่ทั่วท้อง <laughs>